สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อนี้มาพ้อกันครับกับเต็นท์พอเพียง วายพีพี Auto นะครับ
ค่ะ
สาขาลำลูกกากองเจ็ดนะครับอยู่เส้นนิมิตใหม่นะครับก่อนถึงวัดลำกระดานนะครับอ่ะวันนี้กุ้งรถปีใด
ค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า ค่ะพี่เมา ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องได้ตู้พร้อมเรียบร้อยครับเป็นตู้ใหม่นะครับ
ค่ะ จ้ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
ที่สำคัญ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม
จัดไฟได้เต็มนะครับที่สำคัญรถวิ่งแค่แสนสามหมื่นกิโลนะครับแอนหน่อยมากครับภายในแถบสิบมีร้อยขีดข่วนเลยครับนี่บอกไปเลยว่ารถปีสิบห้า
จ้ะ ค่ะ
สภาพนี่หาในท้องตลาดแทบจะบอมีแล้วนะครับลองมาพิสูจน์เบิงลองเข้ามาเบิงลองมาสัมผัสเบิงครับว่าผมว่าเกินจริงบอนะครับอ้าวปุ๊บ
หายาก ค่ะ มาเลยค่ะ มาเบิ่งไกลๆกันเลยนะคะ ก็นี่ก็เป็นหน้าเดิมมาจากโรงงานด้วยนะพี่เมาหลอก
ทุกอย่างเดิมๆครับพี่น้อง standard โรงงานนะครับ
ค่ะ จ้ะ
นี่นะครับเป็นล้อเดิมกระทะเดิมยางสภาพยังดีนะครับยางสภาพดีแล้วแหละแลนงานในปีสองปีนะครับสบายสบายนะครับ
ดอกเต็ม
ดอกเต็มนะครับภาพสีสวยนะครับ
เดี๋ยวพามาเบิง มาเบิงภายใน
สี
เบิงภายในไปเลยนะอันนี้เป็นกระจกมือหมุนเนาะ
นี่ครับ เป็นอัตโนมือนะครับ
อัตโนมือว่าเป็นอัตโนมัติ
ผู้ใดต้องการอยากเป็นไฟฟ้านะครับกะบ่ยากครับแจ้งทางเรามาเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ
อ่าค่ะเบาะก็คือแบบสภาพไม้แห้งนะคะ ตู้ก็ตู้สูงสองเมตรสิบนะคะ เป็นตู้ไม้นะคะ ทั้งหมดเลยติดตั้งใหม่ครบ
ความสูงของตู้นะครับอยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตรสองเมตรสิบนะครับตัวนี้เป็นตู้ไม้นะครับเดี๋ยวเบิ่งภายในนะครับว่าไม้ขนาดใดนะครับนี่นะครับเป็นตู้ไม้นะครับยกขึ้นผลิตไม้ยกขึ้นใส่ให้ไม้เลยนะครับไม้อัดปูให้เต็มแผ่นนะครับนี่นะครับป้องกันแรงกระแทกให้สบายสบายนะครับท้ายเดิมหนาสวยนะครับรถสภาพนี่ดีเยี่ยมเลยนะครับการจัดไฟแนนซ์น้ำกุ้งเท่าไหร่นะเด็ด
จัดไฟแนนซ์เต็มค่ะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท
อ่าย่ำตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ต้นๆค่ะพี่เมา
ครับอยู่ประมาณเจ็ดปี
เจ็ดปีค่ะ
อ่าผ่อนเจ็ดปีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผ่อนสบายสบายรถสภาพงามๆแบบนี้นะครับหาบอมีแล้ว
ค่ะ
ในท้องตลาดนะครับ
จ้ะ
สวยๆแบบนี้นะครับกันชนมาพร้อมแล้วตอนนี้นะฮะ
ขี่มาพร้อม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาหาเฮาเนาะ ของเฮาอยู่ที่นิมิตใหม่หกสิบหกนะคะ
ครับ ต้องครับ
ไปเบิ่งของเครื่องบ่พี่เมา
เอ่อให้ลูกค้าเบิ้งไหมนะบ่
อ่าไปเดี๋ยวเฮาเบิ่งไม้กันก่อนนะ
อ่า ตัวนี้เป็นตัวห้า speed นะครับอ่าไม่เท่าไหร่
อะไรอ่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยแปดสิบแปดกิโลเมตรนะครับตรงนี้ถือว่ารถแลนหน่อยมากนะครับ
แสนสาม อืม จ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งของเครื่องกัน
ใครได้ไปแลนงามคุ้มแลนงานคุ้มสุดๆนะครับตัวนี้นะฮะอ่ะลูกด้านหน้าไปยังไดบานเนี่ยอึสนะครับ
อ่ะ
นี่นะครับเรื่องน็อตไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าว่ามีขยับแน่นอนรถเดิมๆนะครับ standard เลยนะครับ
งาม งามอีหลี อีหลีอีหลอ
รถปีสิบห้าของแท้เป็นตัว สองจุดสี่ นะครับตัวนี้มีทั้ง Airbag เอ บี เอส นะครับมาครบแล้วนะครับ
อ่า ค่ะ
เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นี่นะ
จ้ะ
สภาพไปกิ๊กเลยนะครับ
ใช่แล้ว
รถมือเดียวด้วยใช่ไหมอืมอ่ะที่นี่เรื่องจัดไฟแนนซ์ก็ได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับว่าผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน แค่นั้นเองราคาเอ่อผ่อนเจ็ดปีนะครับ
ค่ะ
ดอกเบี้ยใครมีประวัติประวัติดีมีเครดิตนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่
ดอกเบี้ย
สามจุดเจ็ด กว่านะครับเดี๋ยวนี้เราลองเช็คเบิ้งนะครับจะอยู่ในเครดิตของเขานะครับดอกเบี้ยแต่ละโตแต่ละโตนะครับเอ่อหลักการในเรื่องมีเพิ่มเติมบ้างน้องกุ้ง
ค่ะ และพูดลูกค้าผู้ใดนะคะ อยากเบิ้งรถตัวจริงกลับมาเบิ้งที่นิมิตใหม่หกสิบหกอยากได้ข้อมูลอีหยังสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์
ครับผม อืม
ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ
ครับอ่ะของแถมเขามีอย่างไรบอกให้ลูกค้าเขา
ของแถมเฮาก็สิมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะพี่เมาพวกกรองแอร์
ก็อ่า ครับ
กรองน้ำมันเครื่องเนาะบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งปีนะคะฟรีพรบฟรีภาษี
ครับผม เขาบอกว่ามาจาก YouTube ได้น้ำมันเต็มถังครับตอนนี้น้ำมันแพงครับเดี๋ยวจัดเต็มถังให้ไปเป็นเท่านี้ก็เป็นทุนเลยครับเป็นทุนแลน
แคปหน้าจอมา เออ ค่ะ
นะครับเต็มถังกับแลนได้เป็นอาทิตย์นะนะฮะ
เอาไปแลนเลยออกไปแลนเลย แมน
อ่ะ
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะเปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่องแอร์เนาะให้ลูกค้าโอเคฟรีภาษีพรบ
ค่ะ แมน
บริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นระยะเวลา
หนึ่งปี
ครับทั่วประเทศไทยเลย
นะคะ แมนค่ะ
นะครับอ่ะ
อยาก
มีอย่างเพิ่มเติมบ่
อยากให้พี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะ เอาไปใส่ดีๆแบบนี้
นะ พี่น้องบ้านได้กระซ่าครับได้ขั้นไปกันตัวนี้ก็ถือว่าได้โชคได้กำไรเขาแล้วครับได้กำไรเขาไปบ้านแล้วนะครับอ่ะ
เออ แมนค่ะ จ้ะ
ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปที่มีขั้นใดนะครับฝากไลค์ฝากติดตามเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆของเฮานะคะสำหรับมื้อนี้น้องกุ้งกับพี่เมาขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เอ่อ